คลิปนี้นะครับอยากจะพูดถึงเรื่องการดูแลปลาป่วยเบื้องต้น เพราะว่าแน่นอนนะว่าเวลาเราเลี้ยงเขาเนี่ยมันต้องมีโอกาสที่จะป่วย แล้วถ้าเกิดมันป่วยล่ะครับจะรักษายังไงใช่ไหมครับตัวนี้อันนี้ผมใช้จริงนะครับผมรู้สึกว่าดีนะครับเป็นยี่ห้อแอนตี้แบคครับตัวนี้ก็แช่ 3-5 วันนะครับปลาก็อาการดีขึ้นนะครับร่วมกับเกลือ ใช้ร่วมกัน 2 ตัวนี้ดีมากนะครับตักมาดูสักตัวแบบสุ่มๆเลยนะครับเส้นเลือดไม่มีความแดงอะไรนะอย่างนี้เป็นปลาสุขภาพดี สวัสดีครับก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเลยวันนี้กลับมาแล้วนะครับอยู่กับผม P Matrix Koi เหมือนเดิมคลิปนี้นะครับอยากจะพูดถึงเรื่องการดูแลปลาป่วยเบื้องต้นนะครับสำหรับนะผู้ชมที่เข้ามาเลี้ยงปลาคาร์ฟญี่ปุ่นใหม่ๆการจัดการการเตรียมพร้อมเนี่ยในการดูแลปลาป่วยอาจจะยังไม่เต็มร้อยนักเพราะว่าแน่นอนนะว่าเวลาเราเลี้ยงเขาเนี่ยมันต้องมีโอกาสที่จะป่วยได้อยู่แล้วนะครับ อาจจะเกิดได้จากหลายปัจจัยนะวันนี้ก็มาคุยกันดีกว่าว่าเราควรจะเตรียมตัวนะครับหรือว่าป้องกันยังไงนะครับให้ปลาเราอยู่กับเราไปได้นานๆนะครับไม่ป่วยจนถึงขั้นสูญเสียกันนะครับป่วยก็รักษาได้ทันเรื่องแรกเนี่ยอยากจะพูดถึงเรื่องการสังเกตถ้าผมแนะนำลูกค้าเนี่ยก็จะปกติจะบอกลูกค้าว่าสักอาทิตย์หนึ่งอาจจะปิดระบบทั้งบ่อนะครับดูสัก2ครั้งนะครับ3วันที3วันทีนะครับ เนื่องจากอะไรนะบางทีเวลาเรารันระบบเนี่ย พวกออกซิเจนหรือว่าปั๊มน้ำเนี่ยที่รันเนี่ยหน้าน้ำบางทีมันทำให้เห็น สุขภาพของเขาได้ไม่ชัดนักเพราะว่าหน้าน้ำมีการถูกบดบังนะครับ มุมต่างๆหรือว่า เขาเป็นแผลข้างตัวเขาเป็นแผลใต้ท้องเนี่ยบางทีเราไม่เห็นแบบไม่เคลียร์นักการปิดระบบนี้ก็ช่วยได้นะเพราะว่าบางทีปลาก็ยังจะว่ายปกติอยู่นะแต่เราอาจจะยัง สังเกตได้ไม่ชัดเจน มาเห็นอีกทีตอนป่วยหนักแล้วนะครับก็อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะครับคนเลี้ยงใหม่บางทีเราไม่ได้ใส่ใจขนาดนี้เราก็เห็นว่าปลาว่ายปกติก็ เรียกได้ว่าก็เลี้ยงกันไปนะครับจนมาโนทิสอีกทีก็คือเอาป่วยหนักแล้วทีนี้ พอเช็คแล้วเสร็จปุ๊บ แล้วถ้าเกิดมันป่วยล่ะครับจะรักษายังไงใช่ไหมครับ ผมอยากจะแยกการป่วยของปลา4หัวข้อแล้วกันครับว่ามันจะป่วยได้สาเหตุอะไรได้บ้างครับหลักๆที่เราเจอกันหัวข้อแรกนะครับป่วยจากแบคทีเรียอันนี้น่าจะเจอกันบ่อยที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่อากาศเปลี่ยนภูมิตกปลาเพิ่งเข้าไทยใหม่ๆ หรือว่า อุณหภูมิน้ำเปลี่ยนต่างๆเปลี่ยนสภาพแวดล้อมทำให้ปลาเขาเครียด ภูมิคุ้มกันทางร่างกายเขาต่ำนะครับ ทำให้เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียขึ้นได้นะการติดเชื้อแบคทีเรียดูง่ายที่สุดนะผมว่าส่วนตัวนะ คือมีอาการเปื่อยมีอาการตัวแดงเป็นเมือกเป็นฝ้า ครีบเปื่อยหางเปื่อยนะครับนี่เราเจอกันเป็นเส้นเลือดเป็นแผงนะครับแล้วก็มีอาการที่ไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยทานอาหารนะครับตาขุ่นบ้างนะครับพวกนี้เป็นการติดเชื้อแบคทีเรียทั้งหมดนะครับทีนี้ถ้าเราเจอแบคทีเรียนะครับเราควรจะ รักษายังไงใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ผมจะให้ลูกค้าเนี่ยล้างกองก่อนอันดับแรกนะเพราะว่าสาเหตุของการติดเชื้อแบคทีเรียหรือการป่วยที่เกิดจากแบคทีเรียเนี่ยมันอาจจะมาจากน้ำที่สกปรกได้นะครับบางทีเราล้างกองปลาจากที่ตัวแดงๆก็หายก็มีนะครับล้างกองก่อนอันดับแรกนะยังไม่ต้องใส่ยานะล้างกองก่อนแล้ววันรุ่งขึ้นค่อยมาดูว่าโอเค อาการเขาลดลงไหมหรือว่ายังไม่หายเราก็จะเริ่มฉีดยาแล้วนะครับ ส่วนที่ฟาร์มเนี่ยใช้หลักๆนะครับสำหรับแบคทีเรียเนี่ยจะมี 2-3 ตัวนะครับก็คือตัวแรกเลยนะครับก็เป็นเกลือนะครับทีนี้เนี่ยเกลือเนี่ย เวลาเราใส่เนี่ยเราก็ควรจะมีปากกาวัดเกลือนะครับเพื่อให้รู้ว่าค่าที่เราใส่ไปเนี่ยมันตรงไหมเพราะว่าบางทีเรากะมันก็ความเค็มอาจจะไม่ถึงหรือเค็มมากไปก็ไม่ดีต่อปลานะเพราะว่าปลาคาร์ฟเป็นปลาน้ำจืดถ้าให้ผมแนะนำเริ่มต้นนะครับที่5กิโลกรัมต่อตันจนถึง 8.5 กิโลกรัมต่อตันนะครับนี่ยังถือว่า ปลายังมีอาการที่รับเกลือไหวนะครับไม่ได้เค็มจนเกินไปไม่ได้ทรมานปลาจนเกินไปนะครับยังรับไหวอยู่นะครับถามว่าทำไมต้อง 5-8 นะครับอันนี้ก็คือเคยปรึกษาหมอนะครับสัตวแพทย์นะครับเขาก็บอกว่าบางแบคทีเรียน้ำจืดนะครับ มันเป็นแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำจืดนะครับบางทีโดนค่าความเค็มเข้าไป นะครับก็ทนไม่ไหวก็ตายนะครับ แต่ปลาเนี่ยยังทนไหวอยู่นะครับก็รอดนะดังนั้นแบคทีเรียก็จะเริ่มเหมือนกับไม่มีการเหมือนโดนฟรีซไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆตายไปนะครับถ้าเราแช่ถึงพอแล้วปลาไม่ได้ป่วยมากแช่เกลืออย่างเดียวหายเพราะว่าเป็นวิธีที่ธรรมชาติที่สุดทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นหนักๆทำยังไงนะครับถ้าเป็นติดเชื้อแบคทีเรียหนักๆเปื่อยแบบตัวแดงไม่ไหวแล้วครับเริ่มลอยว่ายเหมือนซอมบี้นะครับ ก็จะมียามาช่วยนะครับร่วมกับเกลือก็เป็นพวกยาแบบ ยาปฏิชีวนะนะครับยาฆ่าเชื้อพวกนี้นะครับ ที่ฟาร์มนะครับก็ใช้หลักๆนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้อันนี้ผมใช้จริงนะครับผมรู้สึกว่าดีนะครับเป็นยี่ห้อแอนตี้แบคนะครับอันนี้เขาก็รวบรวมหลายๆตัวมาไว้ในตัวนี้นะครับยาหลายๆตัว เป็น ยาที่ใช้รักษาปลาคาร์ฟก็ดีรักษาปลาอื่นก็ได้นะครับแต่ คนที่ทำปลาคาร์ฟเขาทำขึ้นมาใช้กันกล่องหนึ่งก็มีประมาณ500กรัมนะครับราคาก็ประมาณครึ่งพันนะครับผมจำไม่ได้นะครับ10 ถึง 15 กิโลกรัมต่อตันอัตราการใช้ไม่ค่อยสิ้นเปลืองเท่ายาตัวอื่นนะครับแล้วก็เป็นผงใช้ง่ายนะครับชั่งปุ๊บใส่ละลายน้ำใส่ง่ายนะครับตัวนี้ก็แช่ 3-5 วันนะครับปลาก็อาการดีขึ้นนะครับร่วมกับเกลือ ใช้ร่วมกัน2ตัวนี้ดีมากครับ แล้วก็ผมแนะนำนะครับท่านผู้ชมนะไม่ควรมียาพวกนี้ชนิดเดียวนะครับควรจะหา 2-3 ประเภทขึ้นไปนะครับกันปลามันดื้อยานะครับแล้วก็การใส่เนี่ยคือเราไม่ควรใส่โอเคถ้าวันหนึ่งใส่แล้วหายไม่ควรจะหยุดนะครับมันต้องตามนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดื้อยาตามอย่างต่ำก็ประมาณ 3-4 วันนับขั้นต่ำนะครับถ้ามันหายก็โอเค นะครับ ก็ตรงนี้ผมว่าเคลียร์นะครับเรื่องของแบคทีเรียนะครับเรามาต่อนะครับข้อที่2ปรสิตนะครับ parasite นะครับโดนปรสิตเจาะเข้าไปนะครับทำให้เกิดแผลทำให้เกิดติดเชื้อแบคทีเรียมาทีหลังนะครับแล้วบางทีเรารักษาแค่แบคทีเรียเราไม่ได้เคลียร์ปรสิตเนี่ย มันก็ยังเรียกว่าเป็นซ้ำๆสามารถที่จะ ติดเชื้อแบคทีเรียขึ้นมาใหม่ได้นะครับดังนั้นเราควรจะ clear cut ให้หมดทั้งระบบถ้าให้ชัวร์จริงๆก็ ตรวจกล้องดูนะครับขูดเมือกนะครับตรวจกล้องแต่ถ้าไม่ต้องขนาดซีเรียสขนาดนั้นเราก็ถ้าปลาป่วยเราก็ใส่คุมในเรื่องของปรสิตไปเลยก็ดีนะครับโดยที่ฟาร์มผมก็ใช้หลักๆอยู่2ตัวนะครับก็เป็นตัวพาซี่นะครับ praziquantel แล้วก็ parasite นะครับ สองตัวนี้ก็ค่อนข้างจะครอบคลุมนะปรสิตทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะตัว parasite เนี่ย ทั้งเห็นด้วยตาเปล่าไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับก็เคลียร์ได้หมดนะครับจุดผงจุดขาวนะครับใส่ให้ครบรอบเขานะครับแล้วก็ตวงดีๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะแรงนะเป็นน้ำนะครับดูด syringe ง่ายๆนะครับแล้วก็ละลายน้ำเยอะๆค่อยๆใส่ส่วนพาซี่นี้เป็นผงพาซี่นี้เอาไว้เคลียร์พวกปลิงใสนะครับ สองตัวนี้ก็ใช้นะครับในการเคลียร์ปรสิต ถามว่ารู้สึกยังไงว่าจะมีปรสิตหรือเปล่าเราไม่ได้ตรวจกล้องใช่ไหมครับแต่ว่ามือใหม่ผมเข้าใจดีนะครับ ปลาที่เรียกได้ว่าเป็นปรสิตนะบางทีก็จะมีอาการแฉลบแล้วก็กระโดดสูงๆนะครับแต่ก็ต้องแยกให้ออกนะว่ามันเป็นปรสิตจริงๆแฉลบแบบปรสิตหรือกระโดดแบบปรสิตแล้วก็บางทีก็จะมีอาการนอนอยู่ก้นบ่อนะครับไม่ค่อยว่ายเท่าไหร่นะครับแล้วก็หุบคีบนะครับเพราะว่าเขาระคายเคืองโดนปรสิต กัดนะครับก็ จะเป็น 3-4 อาการเนี่ยนะครับมาอย่างที่3กันนะครับเรื่องไวรัสซึ่งไวรัสเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแรงนะครับหายากเพราะว่า อย่างฟาร์มที่มีมาตรฐานในการนำเข้านะครับ ที่น่าเชื่อถือได้แล้วกันนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับไวรัสนะครับก็ต้องผ่านการตรวจผ่านการ quarantine มาแล้วนะครับกว่าจะมาออกขายให้ลูกค้าได้นะครับ ดังนั้นผมแนะนำก็ควรจะไปซื้อปลาคาร์ฟนะครับจากสมมติจะซื้อปลาคาร์ฟนำเข้าจากญี่ปุ่นก็ควรจะซื้อปลาที่มีมาตรฐานมีห้องกักโรคกรมประมงชัดเจนมีมาตรฐานแล้วก็สามารถน่าเชื่อถือได้นะครับอย่างผมนะครับก็ที่ฟาร์มก็ต้องเข้าห้องกักโรคที่ฟาร์มก่อนนะครับเวลาเกือบเดือนนะครับเพื่อให้กรมประมงเนี่ยมาตรวจว่าโอเคปลาชุดนี้เราไม่มีเชื้อไวรัสนะครับที่เป็นอันตรายนะครับที่จะแพร่ได้ต่อในประเทศไทยนะครับแหล่งน้ำจืดในประเทศไทยก็ถึงจะเอาออกมาขายได้นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเจอไวรัสจริงๆก็ไม่มียารักษานะครับก็คือถ้าเป็นก็รักษาตามอาการหรือปลาก็อาจจะมีอาการสูญเสียได้นะครับเราอาจจะสูญเสียปลาได้นะครับถ้าเป็นไวรัสนะเพราะว่าไวรัสในปลาค่อนข้างจะหนักนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องไวรัสเรื่องที่4แล้วกันเป็นปัญหาเรื่องกายภาพภายในนะครับ อาจจะได้ยินโรคนอนโรคซิงค์นะครับอันนี้เป็นเรื่องของถุงลมนะครับอันนี้เรื่องที่4เนี่ยแก้ไขยากมากนะครับเรื่องของกายภาพบางทีตัวบิดตัวเบี้ยวผมแนะนำว่าป้องกันไว้ดีกว่านะครับอะไรที่ไม่ควรทำหรือว่าที่เขาแนะนำก็อย่าไปทำนะครับอย่างเช่นโรคซิงค์ก็อย่าไปอัดอาหารให้มันเยอะเร่งโตให้มันเยอะตลอดเวลานะครับค่อยๆเลี้ยงไปนะครับถ้าปลาผมเข้าใจมือใหม่นะครับกลัวปลาไม่อ้วนนะจริงๆถ้าปลามันมีศักยภาพนะ body มันได้นะครับกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเนื้อมันค่อยๆมาเองนะครับมันเลี้ยงเลยดีกว่าไม่ต้องรีบว่าเขาจะต้องรีบโตนะครับหรือว่าเรื่องของอาการชนแล้วมีอาการ ผิดรูปอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำปรึกษาคุณหมอนะครับสัตวแพทย์ดีกว่านะครับ อย่าไป รักษาเองหรืออะไรนะครับพวกนี้ให้ถึงมือหมอดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับการดูแลรักษาปลาเบื้องต้นนะผมคิดว่าน่าจะ ครอบคลุมหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า สมมติว่าเนี่ยเราจะเช็คสุขภาพปลาคุณจะเช็คกันยังไงดีนะเวลาเราเลี้ยงบ่อที่บ้านเราครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่บ่อ MX06 ของที่ฟาร์มนะพอดีมีปลามาลงบ่อนี้ใหม่พอดีนะครับคือเพิ่งออกจากห้องกักเลยนะเพิ่งปลดกักมาเพิ่งเข้าไทยมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็มาดูกันนะครับพอดีวันนี้ใช้เป็นอันนี้ตรวจสุขภาพไปเลยนะเพราะว่าปลาเพิ่งย้ายมาผมก็จะดูบ่อยหน่อยนะครับ จริงดูเนี่ยจากสายตาเนี่ยเราก็เวลาเราดูเราก็ค่อยๆดูไปนะครับสัก 5-10 นาทีก็ได้นะครับพยายามสังเกตข้างตัวเขานะว่า ปลามีอะไรผิดปกติไหมมีแผลไหมนะครับชุดนี้นี่คลีนใสสะอาดมากนะครับ แล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าสุ่มตักเขามาดูนะว่าเขามีสุขภาพดีไหมในตัวที่เราอาจจะสงสัยโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองสุ่มตักมาดูสักตัวแบบสุ่มๆเลยนะครับ ตัวสวยๆมาให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับ ชุดนี้ก็มีทั้งแบบโทไซโมโมทาโร่นะครับแล้วก็ปลาอีเวนต์ต่างๆของนาริตะครับโอเคตัวนี้อย่างตัวนี้เนี่ยสุขภาพดีผิวใสนะครับไม่มีเส้นเลือดไม่มีความแดงอะไรนะอย่างเงี้ยเป็นปลาสุขภาพดีแล้วก็ กินอาหารดีว่ายปกตินะครับผิวใสๆนะครับ อย่างนี้เราก็ assume ได้ว่าปลาเราปกตินะครับแต่ถ้าเกิดมีอาจจะมีแผลข้างตัว มีเริ่มเกล็ดอ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาทรีตใส่ยาหรือว่าแช่เกลือทำแผลกันไป นะตอนนี้ก็อยากจะให้ลูกค้าตักดูสักแบบ อาทิตย์ละครั้งแต่ปิดออกอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งก็ได้ปิดระบบนะครับ นี่ช่วยได้มากนะเป็นการป้องกันที่ดีมากเพราะว่าบางทีถ้ามันเป็นหนักๆแล้วเราเพิ่งมาเจอเนี่ยเหนื่อยหน่อยครับ แล้วก็ถ้าเกิดป่วยอะไรขึ้นนะเบื้องต้นเลยเรารักษาเองได้ก็ตามที่ผมบอกไปเลยนะมียาพวกนั้นติดบ้านไว้นะครับ แต่ถ้ามันหนักจริงๆเราอาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ประมาณนี้ โอเคครับก็คลิปนี้ผมว่าน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับช่อง Matrix Koi ด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปพยายามจะลงคลิปให้ได้แบบ 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งอาทิตย์ครั้งหนึ่ง พอดีช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างจะยุ่งหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะว่าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอะไรแล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวสิ้นปีนี้จะเปิดฤดูกาลใหม่แล้วนะครับเดี๋ยว ปีนี้เดี๋ยวผมพาไปถ่ายนิไซชุดใหม่ซันไซชุดใหม่แบบเต็มๆจุๆเลยนะมีฟาร์มอะไรบ้าง นะครับ ก็จะไปหาอะไรแปลกๆมาให้ชมกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ